ว้าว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 โอ้ รากแน่นรากแน่นครับต้นนี้ไปชุบชุบ โอ้ยรากทะลุมือเลยนี่ ต้นนี้ต้นที่เท่าไหร่วะเนี่ยต้นที่3ของเราครับ
เต็มเลย
รากเพียบเลยเห็นไหมครับแต่จะขาดหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยมีไหลแล้วเว้ยไหลมาไหลมา
สวัสดีครับ Garage Plant ครับผม วันนี้จะเป็นวันแรกนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม 2564 ครับ เราจะทำการ ลงต้นไม้แล้วครับ หลังจากที่เรา ได้ เนี่ยครับ เตรียมปรุงดินต่างๆ ไว้ทั้งหมดละปรุงดินไปทั้งหมด4 วัน แล้วเราส่วนผสมอะไรเราเรียบร้อยแล้ววันนี้เราถือฤกษ์งามยามดีครับ ถือว่าเป็น บทเรียนบทที่1ของผมนะเพราะผมไม่เคยทำเกี่ยวกับด้านนี้เลย แต่ก็ศึกษามาพอควรอยู่ในก็เรียกอะไรไปหาความรู้มาหลายเดือนครับ วันนี้เราก็จะทำการปลูกแล้ว เริ่มต้นเราปรุงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ โรยนี้ก่อนเลยครับ Starkle G นะครับผม ไว้ที่ก้นหลุมมาบ นี่ ตัวนี้มีไว้ทำไมนะครับ ดูเลยนะครับ นี่ Starkle G เป็นแบบนี้ ตัวนี้มันมีคุณสมบัติคือเอาไว้ป้องกันเชื้อราหรือว่าเขาเรียกอะไรแบคทีเรีย หรือว่าแมลงต่างๆเนี้ย ไว้ที่ก้นหลุมกันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น นี่ใบก้ามปูเห็นไหมครับ ผมลงไว้นะ เพราะว่าผมลงไว้แค่นิดเดียว เพราะว่าในส่วนของในบ่อเนี้ย มันมีตัว ที่ผมปรุงไว้อยู่แล้ว คือมีดินมีใบก้ามปู มีมูลไส้เดือนมีหลายๆหลังอยู่ในนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาลงแล้วครับ ต้นแรกนี่ เก็บสะสมมาได้ประมาณ2 เดือนนะครับ เจ้าฟาโรน้อย ตัดใบออกไปค่อนข้างเยอะครับ เพราะเพื่อที่ต้องการให้ตัวมันใหญ่นะในความคิดของผมเองนะครับ นี่แล้วก็อันนี้หลอดแตกมาแล้ว หน้ากากก็เริ่มออกแล้วเส้นเลือดเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการย้ายลงหลุมแล้วครับ เป็นต้นแรก ไปลุย งูปลาปลานะครับผมถูกบ้างผิดบ้างอย่าว่ากันครับ ถือว่าเป็นสูตรของผมเองมั่วๆไปอะไรเงี้ย ต้นนี้ซื้อมาได้ประมาณ2 เดือนครับ เลี้ยงมาไว้ ก็เดี๋ยวจะทำการลงแล้วนะครับผมแต่ผมขอลงไว้ในนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าอันนี้จะเป็น ว้าว จะได้ดูตรวจเช็คดูรากเขาด้วยครับ ว้าวโอเคเนี่ยดูราก เลี้ยงไว้2 เดือนนะครับ นี่รากอะไรโอ้นี่รากเริ่มมาแล้วครับ รากเริ่มได้ อันนี้เลี้ยงไว้ไม่ใช่2 เดือนดิเดือนกว่าๆนี่เดือนกว่าๆนี่ประมาณนี้ นี่ไหลมาแล้วหนึ่ง นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าไหลนะครับ โอเค เราก็จะเอาลงแล้วครับ ลงพี่เทศเอา นี้นิดเดียวพอ เอาดินเดิมมันดีกว่า
เนี่ย
ดินเดิมมันเนี่ย
เออ ดินเดิม
ลุยลงเลย อีกเยอะ อีกเยอะ ป่าโอเค นี่ก็วางแล้วนะครับ เดี๋ยว กบไป เรากบ ต้นแรกปฐมบทเลย นี่เดี๋ยวเราต้องเขียนไว้ที่ปากหลุมด้วยว่า ต้นนี้มีหนึ่งไหลจะได้จำกันได้จะได้ความจำความเจริญเติบโตมันได้ด้วยครับ มา นี่เสร็จแล้วต้นที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ ผมก็เอานี้ปรับโรยหน้าดินไว้หน่อยโอเค เหมือนอาหารเรียก decorate จานนะครับนี้เราก็ decorate หลุมผมก็มั่วๆนะ ไป ชุบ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 แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมโรยน้ำแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมรดน้ำนี้ไปแล้วเสร็จแล้วต้นที่หนึ่งผ่านไปได้ด้วยดีต้นที่สองครับ รากดีไหมครับ
โอ้โหสามอันนะ
รากดี ไหลมี หนึ่ง นี่สองนะครับเห็นไหมครับไหลที่สองเริ่มมีรากแตกที่ไหลแล้ว หน่อยๆรากก็ค่อยฝอยเขาค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไม่ล้างรากนะครับเดี๋ยวเอาลงเลย นะครับให้มันสะทกสะท้อน ให้มันสะเทือนน้อยที่สุดดีกว่า นี่ เตรียมลงเมื่อกี้มีไอเดือนด้วยนี่ไอเดือน โยนมาใส่ไว้เลยครับไอเดือนให้มันช่วยปรุงดินให้เราครับผม นี่ก็ไว้งี้ มัน
ปุ๋ยเลยนะ
ผมว่ามันไม่ควรจะอยู่ต่ำนะต้นไม้ แม่งอยู่ประมาณอย่างนี้ รากจะได้ออกมาโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราค่อยหาหลักมาปักนะครับนี้ให้ไปก่อน ที่เห็นเป็นเม็ดๆนี้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ สูตรผมก็มั่วๆไปครับพอดีมันเหลือจากการที่เคยเลี้ยงต้นไม้อะไรไปแล้วผมก็เอามาใส่คิดมั่วๆผมคิดว่ามันน่าจะให้ผลดีอะไรเงี้ย ก็เลยใส่ไปด้วย เต็มไปหมดเลย เราก็เหมือนเดิม โรยครับหน้าใส่ท็อปปิ้งมันเข้าไปหน่อยครับ ใบ ก้ามปูเนี่ยเลือกที่มันเป็นแบบผุๆมาแล้วอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆยุ่ยสลายหน่อยเราก็โรยไปอย่างนี้เลยครับแล้วก็รดน้ำ เสร็จแล้วต้นที่สองว้าวโอ้
ว้าว
รากแน่นรากแน่นครับต้นนี้ไปชุบชุบ โอ้ยรากทะลุมือเลยนี่ ต้นนี้ต้นที่เท่าไหร่วะเนี่ยต้นที่3ของเราครับ
เต็มเลย
รากเพียบเลยเห็นไหมครับแต่จะขาดหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยมีไหลแล้วเว้ยไหลมาไหลมา ไหลมาหนึ่งครับ คอต้นใหญ่ใช้ได้นะครับ นี่ไหลมาไอกิมีรากด้วย นี่ไหล เอ้ยมี นี่อีกไหลหนึ่ง
นี่โผล่บานเลยพี่
นี่สอง ไอกินี่มาอีก สาม ไอจอนไอจอนเรียกไอจอนดีกว่าไม่เรียกไอกินี่ไอจอนหนึ่งไอจอนสอง อันนี้เรียกว่าไหลแล้วกันเพราะมันยาวหน่อยเล็กๆเรียกว่าไอจอนไป เตรียมลงหลุมกันอันนี้ต้นที่สามครับ ดูไอจอนมีไอจอนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องจัดการเขาเรียกว่าอะไรวางแผนก่อนว่า จะให้มันออกไปทางไหนบ้างมันมี1 2 3เนี่ยเราก็จัดการหลุมวางไว้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ เริ่มใส่แล้วครับ ลองดูดินผมนะครับผมพยายามปรุงดินไว้ล่วงหน้าเนี่ย ให้มันแบบร่วนมากเลยครับ ปรุงไว้4 วันแล้วก็รดน้ำรดน้ำรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เรื่องอยู่นะไม่รู้นะตามสายตาผมปกติ จับแต่ประแจครับเครื่องไม้เครื่องมือวันนี้เพิ่ง มาจับต้นไม้ครับก็ลองดูก็ลองเลี้ยงมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็นี่เรียบร้อยต้นที่3แล้วเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิม ปรุงดิน ลุย โหนี่เป็นไงอร่อยน่าดู เสร็จแล้ว โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยหาไม้มาค้ำนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะรดน้ำมื้อเย็นไปด้วยเลยทีเดียว แต่ก็เรียบร้อยดีนะพอมัน ลงบ่อแล้วมันดูดีนะ ตอนแรกมันอยู่ในกระถางมันดูแบบ หงอยๆยังไงไม่รู้ โอเคต้นที่4ครับแสงแดดเข้าหน้านี้มาโชว์ก่อนจะลงต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับซื้อมาตอนอายุประมาณ1 เดือนครับผมมีลูกแล้วนี่เป็นใบแรกของมันนะครับให้ดู ใบแรกใบที่1อันนี้ใบที่2อันนี้ใบที่3ใบที่3เพิ่งแตกให้ดูหน้ากากเริ่มออกแล้วเห็นไหมครับ หน้ากากเริ่มออกแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีไหลอะไรยังไงบ้างครับตอนที่ซื้อรู้ว่าแค่มันมีไหลแล้วก็ขึ้นลูกมานิดนึง เดือนหนึ่งละไปลุยเพราะอันนี้ต้นนี้อายุ2 เดือนนะเนี่ยเพราะตอนที่ซื้อมาเขาบอกว่าเขาซื้อมาตอนที่เขาแยกออกจากแม่เขาบอกว่าเดือนหนึ่งพอดี ไปเดี๋ยวก็มาคุยกันครับ ต้องค่อยๆคุย มันจะไม่เอาดินเก่า เราก็จะไม่ล้างราก โอ้ป้าเจอไอ้จ้อนไอ้จ้อนนี่มาดูไอ้จ้อน นี่ไอ้จ้อนไอ้จ้อนผมเรียกว่าไอ้จ้อนนะเห็นไหม นี่ไอ้จ้อนอยู่นี่ นี่กุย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 ไอ้จ้อน ไป นี่ครับต้นนี้ รากเยอะพอสมควรนะครับเห็นไหมรากเต็มเลย รากเพียบเลยไอ้จ้อนอยู่ฝั่งนี้แต่นี่เป็นดินเก่าเจ้าของน่าจะเลี้ยงดินปนทรายมานะครับแต่ว่ารากแน่นมากเลย ตอนแรกก็ว่าจะอันนั้นออกแต่จริงๆวิธีการย้าย ไหลของพวกนี้ที่มีรากอ่ะ จริงๆมันต้องเป็นการใช้สายยางนะครับ ที่วิถูกวิธีอ่ะใช้สายยางเปิดน้ำเบาๆล้างดินออกให้หมดแล้วมันก็ช่วยทำให้รากไม่ขาดแต่ทีเนี้ยผมไม่ได้ต้องการล้างราก แต่มันก็เสี่ยงนิดนึงเพราะว่ารากมันจะขาดเพราะดินมันหนาอ่ะไปลุยต่อ นี่เห็นไหมยกยวงมาเลย เตันเตระเดินเตันเตรนเตันเตันเตรน มาลงหลุม ท่านี้ดีกว่าไหมโอเค เพราะเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวเราก็ต้องแยกลูกมันออกอยู่แล้ว แต่ว่าให้ลูก มันได้สารอาหารจากแม่มันก่อนนะครับเห็นไหมเนี่ยก้านไหลมันเนี่ย ดูครับก้านไหลมันอยู่ตรงนี้ ก้านไหลมัน ถ้ามันโตอีกหน่อยผมก็ตัดนี่เลยชิวแล้วก็เลี้ยงไว้ในนี้ก่อนให้มันโตหน่อยไอ้จอนอยู่ฝั่งนี้นะจำไว้เพราะผมจะพยายามจัดลายมันไว้ว่าอะไรไปทางไหนอะไรเงี้ย
ต้องค้ำหน่อย นี่ต้องต้น ดินอัดคอมันเยอะหน่อยเห็นไหมว่าดินถมคอมันหน่อยครับเพราะว่าไม้มันต่ำ มันไม่มีโยกเยกแล้วเดี๋ยวเรา
ในนี้ผมละเอียดมากเลยนะขี้วงขี้วัวใส่ไปหมดเลย ขี้วัวต้องเป็นขี้วัวที่เย็นขี้วัวเก่าจะดีนะครับผมมันจะไม่มีความร้อน ไม่มีก๊าซไม่มีก๊าซไม่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ถูกบ้างผิดบ้างอย่าว่ากันนะครับผม อ๋อ โอ้ยครับ เหมือนเดิมโรยหน้าครับเติมท็อปปิ้งไปหน่อย สารอาหารชั้นดีราคาถูกครับ นะย่อยสลายหมดเลย เราไว้อย่างนี้สักพักเดี๋ยวมันก็ ย่อยไปเอง